กำลังเคลื่อนแล้วพี่น้องเอ้ยต่อ ต่อ ไปต่อ หลวงพระบางเนาะ กำลังเดินทางไป หลวงพระบางนครหลวงเวียงจันทน์ เนาะ รถไฟขบวนล้านช้าง มาเปิดตัว ครั้งทมิตอยู่ในประเทศลาว เนาะภูมิใจ ที่ได้มี รถทันสมัย ใช้เวลาเดินทาง ระยะสั้นเข้า เนาะ ยาวหลายเนาะมีหลายตู้ หลายขนาดพี่น้องเอ้ย อ่า คือชี เข้าได้หลายพันคนเติบเนาะ ยาวหลาย เนาะ ยาวยวดยาวเหยียดไปเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ เนาะ
ว่าไปทางจีนเหืองามครับ
ขบวนล้านช้างเนาะ เปิดโตกำลังเดินทางไป หลวงพระบาง
เนาะตอนนี้ขบวนรถไฟก็มาฮอดที่อุดมไซแล้วเนาะ ในวันที่อ่าสิบห้านี้ และกำลังจะเดินทางต่อไปสู่แขวงหลวงพระบางเนาะ เหตุผลที่เพิ่น อ่าใช้รถไฟลากจูงนี่ก็ญ้อนว่า รถไฟของเรานี่เป็นรถไฟฟ้าเนาะเพิ่นยังบ่ได้ อั่น ปล่อยกระแสไฟ ในการอ่า ใช้งานเทื่อ เพราะต้องมีอ่าคณะเฉพาะกิจของรถไฟนี่มากวดกาเรื่องราง กวดกาเรื่องอ่าความปลอดภัยต่างต่าง ถ้าผ่านเกณฑ์เพิ่นจึงสิปล่อยให้รถไฟความไวสูงของ ของอ่าที่สั่งมานี้ตัวสองร้อยนี่เป็นตัวแล่นเนาะ ปัจจุบันเพิ่นยังใช้หัวรถไฟรุ่นเก่าจากกระซวนนี้เป็นตัวดึงเป็นตัวลากจูงมาก่อนเนาะ มาซึ่งมาประจำการที่เวียงจันทน์ ว่าซั่นซะเนาะ รถไฟนี่เพิ่นว่าประกอบมีสองชั้นเนาะ ก็คือราคา วี ไอ พี จะเป็น ที่นั่งกว้างขวาง ส่วนราคาประหยัดจะเป็นที่นั่งแบบ อ่าค่อนข้างจะ น้อยลงมาแหน่น้อยหนึ่งเนาะประมาณนี้ นี่แม่นสถานีอยู่ที่อ่าอุดมไซเนาะ ขอบใจ อ่าคลิปจาก อ่า พี เอ็ม ซี เนาะของอุดมไซที่ เพิ่นได้เอาลงเนาะเราได้เอามาประกอบ ภาพหน่อยหนึ่งเนาะในการนำเสนอ เพราะว่าบางคนก็ถ่าย อ่านาทีสองนาทีซี้นะเจ้าประกอบกันเนาะ ส่วนนี้ก็คืออยู่สถานีอุดมไซเนาะมื้อเช้านี้จะมี พนักงานมีอ้ายน้องเนาะไปยืนถ่ายรูป เอ่อให้รู้ว่าเออรถไฟตอนนี้ฮอดอุดมไซแล้วเด้อฮอดเมืองนาหม้อหยังแล้วเด้อประมาณนี้เนาะ สวยงามอีหลีเนาะเบิ่งจากสีสันเบิ่งจากรูปทรงนี่เราก็ อ่า สามารถเว้าได้เลยว่ารถไฟคันลำ รถไฟคันนี้ หรือว่าชื่อขบวนล้านช้างนี้สวยงามเนาะ รถไฟเพิ่นว่าจะมีสามขบวนเนาะ มีล้านช้างแล้วก็ อ่า แคนลาวประมาณนี้เนาะ และส่วนขบวนที่สามนี่เพิ่นยังบ่มีชื่อ เห็นเพิ่นประกาศอยู่เนาะว่าเออ ตั้งชื่อให้แหน่รถไฟนี่นะ สวยงามอีหลีเนาะ เอาเป็นว่ารถไฟมาฮอดเวียงจันทน์อีก สองสาม มื้อเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตัวจริงเสียงจริงให้เบิ่งจะเป็นจั่งใดเนาะ เอาภาพงามๆคมๆมาให้ท่าน ท่าน ท่านได้เบิ่งเลยเนาะ แต่รถไฟนี่งามอีหลีเนาะ บรรจุน่าจะได้หลายพันคนเติบ เพราะว่าห้องโดยสารแต่ละตู้นี่มีความยาวเป็นพิเศษ มีที่นั่งที่สะดวกสบาย แต่ละโบกี้จะมีห้องโดยสารสำหรับคนพิการเนาะ ตามที่เพิ่นอ่านข่าวอยู่ อั่น ลาวสตาร์มาหั้น เราเก็บข้อมูลมาบรรยายต่อให้ทุกคนได้ฟังนำกันเนาะ เนาะ ขบวนนี้ยาวอีหลีเนาะ รถไฟความเร็วสูงตัวนี้ ถือว่าบรรจุได้สบายเลยเนาะ ไผอยากไปต่างแขวงอยากไปหลวงพระบาง อยากไปวังเวียง อยากไปอุดมไซ อยากไปหลวงน้ำทานี่ถือว่าโอ้สบายเลย อยากกินข้าวอยากไปนั่งไปกินเฝอมื้อเช้ากินข้าวมื้อแลงกลับมาก็ได้เนาะ อ้าว เดี๋ยวเราขออนุญาต อ่า เอาคลิปของเพิ่นนี่มาลงช่องเราเนาะ เนื่องจากคลิปเพิ่นถ่ายลงเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีอยู่ใน อ่า Facebook หั้น ทางเพจอ้ายน้องเราก็ได้ไปรวบรวมมาเพื่อ เอ่อ ต่อเติมเข้าเนาะ นี่เป็นรถไฟออกจากอุโมงค์เนาะ อุโมงค์มิตรภาพลาว-จีนอยู่ที่ อ่า ชายแดนหลวงน้ำทาหั้นเนาะ เป็นอุโมงค์ อั่น ชายแดนลาว-จีน จะบ่ผ่าน อ่า เทิงหน้าดินเนาะ จะลอดอุโมงค์ อ่า ขอขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe เจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ออกคลิปใหม่ๆ ขอบใจ.